บี เอ็ม เข้าใหม่ เพิ่งได้มาใหม่เลยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวขัดสีหน่อย เนี่ยล้างอย่างเดียวเอง มันก็สีมันก็โอเคอยู่ เดี๋ยวขัดสีให้อีกรอบหนึ่ง ขัดสีขัดไฟนะ ไฟมัน ขัดสีขัดไฟแต่ล้อยางสวยอยู่ ล้อไม่มีรอยเลยนะ ดีอยู่ สีดีอยู่ เดี๋ยวขัดให้ ภายในก็ ภายในก็พอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ สามแสนห้า ปีศูนย์เจ็ด สองจุดห้า ไอ เบนซินนะ ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องดีอยู่ เมื่อวานไปขับไปล้างอยู่ เห็นไหม สวยไหม เข้าใหม่ เข้าใหม่ สามแสนห้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ เครดิตดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เกียรตินาคิน ทิสโก้ จัดได้ คันนี้ เก้าแสนเก้า ปีสองศูนย์นะครับ ตัว จี ที Subaru จี ที Subaru ตัว จี ที เลยตัวนี้ Forester จี ที ตัวท็อปสุดเลยอ่ะ สองจุดศูนย์ ไอ Push Start ชุดแต่ง จี ที ล้อ จี ที สปอย จี ที ลิ้น จี ที นะครับ สเกิร์ต จี ที หมดเลยเนี่ย ครบคัน ล้อ จี ที นะครับ ลิ้น ลิ้น จี ที มีลิ้นด้วยนะ อันนี้ เก้าแสนเก้า เบนซ์ เบนซ์เดี๋ยวว่าจะไปต่อทะเบียนละ ขายแสนสองเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวทำเก็บงเก็บงานเช็ดขัดสี คันนี้พร้อมขายเลยคันนี้ สีขาว บี อาร์ วี รถลูกค้ามาเทิร์น สวยอยู่ รถเดิมหมดเลย push start ด้วยนะ หนึ่งแปด นะครับ รถปีหนึ่งแปด ขายอยู่เท่าไหร่เอง สี่แสนหก โคตรถูกอะนะครับ ไททันขับสี่ ยังอยู่นะ สีขาว แต่งมาแต่งล้อ ลูกค้าซื้อจากเราไปนี่แหละ แล้วก็เอามาขายนะครับ พอดีเขาไปออก Fortuner สีขาวขับสี่นะ ขายเจ็ดเก้านะครับ ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ ลูกค้าไปเปลี่ยนมา แต่งมาเพียบอะแต่งมาหลายหมื่น จอสิบนิ้ว ล้อใหม่ยางใหม่สี่หมื่น จอก็หมื่น ถังเถิงมาใส่เอาเลยดิ ถังมาใส่ตะข่ายใส่เรียบร้อยนะครับ Kevlar Kevlar นี่เห็นไหม Kevlar ด้านหน้าใส่ Kevlar มาสวยไหมนะครับ ลูกค้าแต่งมาห้าหกหมื่น ขับได้สองพันโล <laughs> มาขาย ขับได้ประมาณสองสามสี่พันโลประมาณเนี้ย มาขาย อันนี้ วี ที ห้าสิบ Pro Thunder เกียร์ธรรมดานะ ขายอยู่เท่าไหร่วะ สี่เก้าป่ะ สี่เก้าป่ะ Ford Ford Focus Turbo สี่แสนหก นะครับ Focus Turbo สี่แสนหก เทอร์โบนะ เทอร์โบแท้จากโรงงานนะ ไม่ได้มาใส่เองนะ <laughs> นะครับ Accord รถออกงาน นะเดี๋ยวมีงาน Honda Fest ธันวา นี่เดือนอะไรวะเนี่ย นี่เดือนกันยา นะครับ เครื่องดี เครื่องดี เครื่องรู้สึกจะไม่เคยติดแก๊สอ่ะ เครื่องวิ่งยิ่งดีอยู่อะแต่ไม่ค่อยได้ออกไปวิ่งเลยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแบตให้ แปดหมื่นแปดหมื่น สีทองแปดหมื่นแปด อันนี้แปดหมื่น นะครับ สีสวย รถออกงาน สีฟ้า นะครับ ข้างในสวยไหมล่ะ ข้างในเดิมๆไม่ได้แต่ง จะหารถแต่งมาหน่อย เบนซ์ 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 ซี สองห้าศูนย์ วอลโว่ เอ้ย วอลโว่ ซีรีส์ห้านะจ๊ะ ซีห้าขายนะ ขาย ซีรีส์ห้า เก้าหมื่นเก้า update stock มาเจโร่ เก้าแสนเก้า ปียี่สิบ สองจุดสี่ จี ที Premium Evolution Hotspot <laughs> ดูเมาอยู่แล้ว เก้าแสนเก้า นะครับ เอ่อ บี ที ห้าสิบ Pro เกียร์ธรรมดา สี่แสนหก นะครับ ถูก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  สี่แสนหก ถูกถูก บี ที ห้าสิบ Pro Thunder Auto ห้าแสนห้า ไททัน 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 Athlete นะครับ มีตัวหนึ่ง Athlete ตัวหนึ่งธรรมดานะครับ อันนี้ Athlete แท้ อันนี้ พัดแต่ง Athlete <laughs> นะครับ พัดแต่ง Athlete ตัวแท้นี่จะขายเท่าไหร่นะ เจ็ด เจ็ด เจ็ดห้าเก้านะครับ ตัวแท้ขายอยู่เจ็ดห้าเก้า ตัวก๊อป <laughs> ตัว plus พัดส้ม พัดส้มนี่ขายเท่าไหร่วะ หกเจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสองก็พอนะ เจ็ดแสนสอง ปี ยี่สิบอะเนี่ย ดูทะเบียนเลย ปียี่สิบอะเนี่ย ปีใหม่กิฟเลยอะนะครับ เจ็ดสองพอ เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ วี เท่าไหร่วะ <laughs> นึกราคาไม่ออก ห้าแสนห้า ฟอร์ดโทโบ สี่แสนหก เบนซ์ เอส แอล เค เท่าไหร่นะ แสนล้านเจ็ดเก้านะ ล้านเจ็ดเก้า เปิดประทุนนะคันนี้ล้านเจ็ดเก้าปีหนึ่งห้า ล้านเจ็ดเก้า หายากมากสีขาวสวยๆนะครับ เอ็ก วี แปดแสนห้า ปี ยี่สิบ City สองแสนสาม สองแสนสาม ดีแม็ก X Series สี่แสนหก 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 นาวาร่า คาลิเบอร์สูง ออโต้ ปีหนึ่งหก เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ สามเก้าเก้านะครับสามเก้าเก้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับปีหนึ่งหก <coughs> ขับสี่ มีสองคันเจ็ดเก้าเก้านะครับ ไททันขับสี่มีสองคันเจ็ดเก้าเก้าปียี่สิบ ครับมีสองคัน สีเทาดำกับสีขาว สีขาวจะแต่งๆหน่อยอ่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปไปให้อเมล่าอเมล่า สี่แสน ห้าหมื่นบาทนะครับ ปีสองพันยี่สิบสองนะครับ ซี อาร์ วี แสนแปดนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะจ๊ะศูนย์สี่ รีบมาจัดนะเหลือไม่กี่เดือนแล้ว <laughs> ปีหน้าไม่จัดแล้วนะปีนี้จัดได้ บี ที ห้าสิบ Pro Thunder เท่าไหร่วะ ออโต้เปล่าเดี๋ยวส่องดูก่อนนะออโต้ออโต้ มันล็อกอยู่นะออโต้ออโต้สีขาวเดิมหมด นะครับเดิมหมด ห้าแสนห้า เบนซ์เฮียหกแสน รถเข้าใหม่ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ cdi ดีเซล นะครับ ปีหนึ่งสองขายอยู่ล้านสี่เก้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ล้านสี่เก้า รีบมานะ เดี๋ยวเขาขึ้น <laughs> E สามร้อย bluetec ไฮบริด หนึ่งสี่นะครับจ๊ะ ล้านเก้าหมื่นบาท นะครับ ล้านเก้าหมื่นบาท ล้านเก้าหมื่นบาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ มีสีขาวอีกคันหนึ่ง มีสีขาวอีกคันหนึ่งเอ้ย มีสีขาว สีดำ สีดำ ล้านหนึ่งเก้า แพงกว่าแสนหนึ่ง นะครับ สีดำ สีดำมันต้องแพงกว่าอยู่แล้วล่ะ update stock อันนี้รถเฮียเก้าหมื่น Camry เพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้เก็บงานเลย เฮียบอกขายแสนสี่ Camry ศูนย์สามนะ อันนี้เก้าหมื่น อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ลงไว้เท่าไหร่นะ ลืม <laughs> สองเก้าเก้าป่ะ Space Wagon สองเก้าเก้า ไอ้นี่รถพี่ลูกพี่ทูลฮิรัญยทรัพย์ไม่ได้ขายถ่ายให้ดูเฉยๆสวยป่ะ ลูกพี่ทูลแต่งสวยมากเลย แต่ผมยังไม่เจอตัวนะ แต่ว่าเขามามาหาเฮียบ่อย รถลูกพี่ทูล อันนั้นอะไรนะ Estima สามแสนสอง อันนี้รถลูกพี่เหมือนกัน เก้าเก้า เก้าแสนเก้าหมื่นบาท รถลูกพี่เหมือนกันสาม E สามร้อย bluetec หนึ่งสี่สีเทา นะครับ Space Wagon เท่าไหร่นะ ลงไว้เท่าไหร่นะสองห้าป่ะ คันนี้เท่าไหร่วะ คันนี้ประมาณสามเก้าเก้าป่ะเอ้ยมันหน้าหน้าใหม่ด้วยดิ สี่แสนกว่า Camry Camry มาใหม่ ห้าแสนแปดปีหนึ่งห้านะครับ หน้าใหม่แล้วนะ หน้าใหม่หน้าใหม่แท้นะ ไม่ได้แปลง <laughs> ห้าแสนเก้าห้าแสนเก้าเออ อันนี้เท่าไหร่นะแสน แสนแปด แสนแปด ดีเซลด้วยนะ วันนี้เราเข้าใหม่เยอะอ่ะ เมื่อกี้ Camry ก็เข้าใหม่ Accord Accord เท่าไหร่วะ ขายเท่าไหร่นะ สามสองป่ะ ติดแก๊สนะ เบนซ์ยังขายอยู่นะหกเก้า หกแสนเก้ายังขายอยู่ยังขายอยู่ มาดูกันได้ Camry นี้ก็ เท่าไหร่นะสองเก้าเก้าป่ะ สองเก้าเก้าปีศูนย์เจ็ด อันนี้ ยังไม่บอก <laughs> ยังไม่บอกว่าขายเท่าไหร่ เดี๋ยวมี ประมาณเก้าหมื่นเก้าป่ะ อันนี้ก็มี นะครับ ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะ Adventure ไทยรุ่ง นะครับ ยังไม่เก็บงานเลย ขายไม่แพงมากประมาณแสนหนึ่ง เจ็ดที่นั่ง เดี๋ยวดูเกียร์ก่อนเกียร์อะไร เกียร์ออโต้ด้วย เกียร์ออโต้ ออโต้ นี่ก็เข้าใหม่มาเหมือนกัน โอ้โหเขาเข้าใหม่เยอะมากเลยอ่ะ เกียร์จัมโบ้ป่ะ เกียร์จัมโบ้ เค สองห้า สองพันห้า นี่ขายเท่าไหร่ สองแสนกว่าบาท มันปีใหม่ตัวนี้มันปีเท่าไหร่นะเดียวบอกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอะนะครับ ยังไม่ได้ลอกสติ๊กเกอร์เลย เดี๋ยว ลอกสติ๊กเกอร์แล้วจะมาถ่ายให้ดูใหม่ หาที่เดินก่อน หาที่เดินอยู่ตรงไหนวะ เข้าไปดูด้านในก่อนนะ มีอะไรบ้าง รถเข้ามาเยอะเลยมาถ่ายให้ดูกัน นะครับ ช่วงนี้รถเข้าออกเร็วเหมือนกัน แสนแปด แสนแปด เฟียต้าแสนแปด อันนี้เจ็ดแสนห้านะครับ เบนซ์ เอส สามห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี แม็กสิบเก้าป่ะ แม็กเบอร์เริ่มเลยอ่ะ ซันรูฟ เจ็ดแสนห้านะครับอันนี้ คันนี้เท่าไหร่สองเก้าเก้า วีโก้ดีเซลเอ้ยวีโก้เบนซินนะ สองเก้าเก้าปีสิบห้าด้วย จัดได้สามแสนกว่า เหลือคันเดียวแล้วหมดแล้ว อันนี้แหละห้าห้าห้าสี่ห้า Camry Camry สวยไหม Camry กำลังเก็บงานอยู่ เฟียสต้าอีกคันหนึ่งแสนแปด แสนแปดแสนแปด คอมพิวเตอร์ เก็บงานหมดแล้ว รถพร้อมใช้ นะครับ รถพร้อมใช้ ราคาโปรพิเศษเหลือแค่ แสนหก นะครับ ปรับลงมาแล้ว เหลือแสนหก สามพัน ดีเซลเกียร์ธรรมดานะ ทำหมดแล้วล้อใหม่ยางใหม่นะครับ สีสวยนะครับ สีเดิมสวยอยู่ แสนหกพอจัดไฟแนนซ์ได้แสนหกฟรีดาวน์ แจ๊ส ปีสิบเอ็ด แสนหกเก้านะครับ เอ้ยพอ สองแสนหกเก้า สองหกเก้า นี่สเปซวากอน นี่นี่เข้าใหม่ ดีเซล ดีเซล ดีเซลเปล่าวะ เดี๋ยว <laughs> ไปดู แอคคอร์ดยังอยู่ แอคคอร์ด แปดหมื่นแปด เดี๋ยวไปดูดีเซลป่ะไม่รู้ แอล ที แซด น่าจะเออ วี ซี วี ซี ดี ไอ ดีเซล คันที่แล้วใส่สองเก้าเก้าอ่ะ ไม่รู้คันนี้เฮียแกขายสองเก้าเก้าป่ะ คันที่แล้วขายสองเก้าเก้า เบนซ์คันนี้ก็เท่าไหร่นะสองแสนสอง นะครับ สองแสนสอง สวยๆ นะครับ เอส สองแปดศูนย์ สองแสนสอง สามแสนสาม ดีแม็ก เดี๋ยวเข้าไปดูหน้าหน่อย สามแสนสาม ดีแม็ก ออโต้สามพันออโต้นะ แคปสามพันออโต้ สามแสนสามจัดไฟแนนซ์ได้สามแสนสามเลยจัดได้เต็ม ปีสิบเอ็ด นะครับ นี่เข้าใหม่เพิ่งมาเลยแสนกว่าบาท ปีประมาณสิบสิบเอ็ดเนี่ย แสนกว่าบาท ติดแก๊สแล้ว เครื่องสวยหน้าสวย น็อตสวยหมดเลยอ่ะน็อต หน้าเดิมนะหน้าเดิม สวยอยู่สวยอยู่ เพิ่งเข้ามาเลยสีเหมือนจะเป็นเทาดำ นะจ๊ะกำลังเก็บงานอยู่ แต่รถเดิมเห็นไหมน็อตเนิร์ดเดิมเลย เก็บงานก็จองได้นะจองห้าพันจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจัดไฟแนนซ์ได้แสนสามอ่ะแสนสามแสนสี่อ่ะ ขายอยู่ประมาณนั้นแหละแสนสามแสนสี่ Ford Ranger Hyryder Cab Auto Cab Auto เท่าไหร่นะสามเก้าเก้า สามแปดแปดก็ขายปะลดไปหมื่นหนึ่งปะเอาไหม สามแปดแปดนี่ราคาเท่าเกียร์ธรรมดาเลยนะ <laughs> ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาขายอยู่สามแสนหกนะ <laughs> นี่ตัวสูงเกียร์ออโต้นะขายสามแสนแปด สามแปดแปดมาดูกันนะ นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ สามแปดแปด ไอ้รถพี่ มันได้ติดต่อเฮียครับนะครับรถ เอส สองแปดศูนย์ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่นะครับ สองแสนสองครับพร้อมทะเบียน เบนซ์ E อะไรวะดีเซลตอนนี้รถเข้าใหม่ ดีเซลเข้าใหม่ ซี ดี ไอ อี สองสองศูนย์ ซี ดี ไอ เป็น ดีเซลนะครับปีสองพันสอง สองพันสองดีเซลเฮียบอกขายแค่สองแสนสี่จบจบดีเซลนะ ราคาเท่าเบนซินเลย <laughs> เบนซินก็ราคาเนี้ยที่ขายเคยขายไป ตรงยัง ตรงยังนะครับเพิ่งขายไปก็สองแสนสองแสนสี่เนี่ยเบนซิน ราคาเท่าเบนซินเลย แต่เครื่องนี้ดีเซลนะ คันนี้มาแล้วสองเก้าเก้า S สองแปดศูนย์ สองเก้าเก้าขายโคตรถูกอ่ะนะครับ ได้ล้อคุ้มแล้วเนี่ย ดูดิ ล้อ ซี แอล เอส ป่ะนะครับ Harrier Vios Vios นี่ขายเท่าไหร่วะเอ่อสองสามอ่ะสองสามสองแสนสามอันนี้สองเก้าเก้านะครับ Ford EcoSport สองเก้าเก้า Auto นะครับ Auto Auto สองเก้าเก้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะ เอ๊ะลดลงมาเลยนี่หว่าสองเจ็ดเจ็ดเอาไปสองเจ็ดเจ็ดพอนะสองเจ็ดเจ็ดลดเลยสองหมื่นจบ โอเคปะ <laughs> สองเจ็ดเจ็ดคันนี้ก็หนึ่งเก้าเก้านะครับ นี่หนึ่งเก้าเก้าเนี่ย อันนี้สองสี่ดีเซลกับเบนซินนะครับ งงเลยนะ